สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Bunny Tale เกมนี้เป็นเกมน่ารักน่ารักที่อยู่ในหมวดเกม Horror เอ๊ะ ยังไง <laughs> รู้ๆกันอยู่ว่าเกมภาพอย่างนี้ข้างในมันต้องมืดมนแน่นอน คือเหตุผลที่ผมเอาเกมนี้มาเล่นเพราะว่าระหว่างที่ผมหาเกมแนว Horror เล่นใน Roblox อยู่ดีๆ เจ้าเกมเนี้ยก็ขึ้นมาในหน้าแนะนำเฉยเลย ผมเห็นว่ามันเกมมันก็น่าสนใจดีอ่ะ ก็เลยอยากลองนำมาเล่นดู เท่าที่ผมหาข้อมูลมาเกมนี้มี 3 ตอนจบนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ครบหมดทั้ง 3 อันในคลิปเดียวเลย โอเค ถ้าเราพร้อมกันแล้วก็เริ่มกันเลยดีกว่า สวัสดี พวกเราทุกคนได้อดทนรอการมาถึงของท่านอยู่ อย่างที่ท่านเห็น เมืองดรีมวิวของเรากำลังตกอยู่ภายใต้ภัยแห่งการล่มสลาย อุ้ย เมื่อกี้หน้าอะไร นั่นเป็นเพราะประชาชนของเราล้วนแต่โศกเศร้าเสียใจ ทำให้เมฆของเมืองเราอยากที่จะจากไป มีเพียงท่านเท่านั้นที่จะนำความสุขกลับคืนสู่เมืองของพวกเราได้ เราหวังว่าท่านจะช่วยพวกเรานะ ยิ่งไปกว่านั้น พวกเราจะไม่ยอมยืนอยู่ข้างนอกแน่นอน เพราะครึ่งหนึ่งของปราสาทของฉันล่วงไปจากเมฆไปแล้ว ส่วนตอนนี้ท่านก็ไปได้แล้ว ตอนนี้ตัวเกมจะปล่อยให้เรานั้นสำรวจภายในเมืองนะครับ แต่ทว่า อุ้ย กระต่ายยิงกัน กระต่ายยิงกันคุณผู้ชม ตอนนั้นเองได้เกิดเหตุกระต่ายยิงกันต่อหน้าเราเสียก่อน ด้วยความอยากรู้อยากเห็น เราจึงรีบลุดหน้าไปยังที่เกิดเหตุโดยเร็ว
แกกำลังมองหาอะไรวะ
ผมมองพี่นั่นแหละ เมื่อกี้ผมเห็นนะ พี่กวาดเลือดอยู่อะเมื่อกี้พี่เป็นคนยิงใช่ไหม
หยุดพูดกับฉันนะ
ผม พี่ เอ๊ะ พี่ ก็เมื่อกี้พี่กวาด พี่เป็นคนยิง โอเคครับ ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ตอบเรา ส่วนสิ่งที่เราจะต้องทำในตอนนี้ก็คือ เราจะต้องทำภารกิจช่วยเหลือชาวเมืองให้ครบตามกำหนดฮะ ส่วนช่วยใครบ้างนั้น เราสามารถดูได้ที่บอร์ดประกาศภารกิจที่ตั้งอยู่ตรงนี้ที่ผมกำลังไปเนี่ยครับ เห็นไหมว่าจะมีหลายคนเลย นับรวมๆแล้วก็จะมีชาวบ้านที่กำลังขอความช่วยเหลือจากเราทั้งหมด 9 คนด้วยกันฮะ ถ้าอย่างนั้นเราไปช่วยเหลือชาวบ้านคนแรกของเรากันเลยดีกว่า คนแรกที่ผมคิดว่าจะไปช่วยเขาคือน้องอเล็กซ์ครับ เฮ้ยอเล็กซ์ นายมีอะไรให้เราช่วยหรือเปล่า หน้าบูบี้เชียว
คือหนูทำตุ๊กตากระต่ายหายอะ
เสียง
ก่อนหน้านี้หนูไปเดินป่ากับพ่อแม่ของหนูมาแล้วหนูก็ทำมันหล่น คุณช่วยไปเอาให้หนูหน่อยได้ไหมคะ พอดีหนูไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในป่าน่ะ
ได้แน่นอนน้องสาว เดี๋ยวพี่จะไปเอาตุ๊กตาในป่าให้เอง ตอนนี้หน้าที่ของเรา <laughs> คำเสียงตัวเอง หน้าที่ของเราในตอนนี้ก็คือ เดินไปยังป่าหลังหมู่บ้านเพื่อตามหาตุ๊กตากระต่ายให้น้องเขาฮะ ตุ๊กตามันจะตั้งอยู่หลังต้นไม้ครับ ตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่ ทีนี้แล้วเก็บไปให้น้องเขาได้เลยโอ้แต่ในตอนนั้นเองจะมีกระต่ายตัวหนึ่งหล่นลงมา มันเป็นภาพหลอนหรือเปล่า ผมเองก็ยังไม่แน่ใจฮะ แต่ว่าตอนนี้เราควรจะนำตุ๊กตาไปคืนน้องเขาก่อน แล้วผมเพิ่งสังเกตว่าน้องเขาชื่ออเล็กซ์ แปลว่าเขาเป็นเด็กผู้ชายนี่ แล้วผมไปพากย์เป็นผู้หญิงเฉยเลย <laughs> เราเจอตุ๊กตาของนายแล้วอเล็กซ์
คุณหามันพบแล้ว ขอบคุณมากๆนะครับ
โอเคครับ ทีนี้เราก็สามารถทำดีกับอเล็กซ์ได้แล้ว เมื่อทำ quest สำเร็จให้เรามาดูบอร์ดตรงนี้ฮะ มันจะขึ้นสัญลักษณ์ติ๊กถูกอย่างนี้ โอเคครับ ยังเหลือชาวบ้านอีก 8 คนที่เราจะต้องไปทำประโยชน์ด้วย งั้นเราไปดูชาวบ้านคนต่อไปเลยดีกว่า คุณครับช่วยผมด้วย ผมทำแว่นตาหาย คือก่อนหน้านี้นะ ผมทำงานในกำแพงต้นไม้ แล้วก็คงทำมันหล่นไปตอนนั้นแหละ ฉันก็อยากจะทำมันด้วยตัวเองนะ แต่ฉันมองไม่เห็นเนี่ยสิถ้าไม่มีแว่น ช่วยฉันหน่อยได้ไหม แน่นอนว่าต้องได้อยู่แล้วแม็กซ์ โอเคครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาแว่นตาให้กับแม็กซ์กัน เราสามารถไปหาแว่นตาของแม็กซ์ได้จากภายในกำแพงต้นไม้ข้างๆกันนี้ฮะ คือผมไม่รู้นะว่าคนอื่นเขาเรียกแผงต้นไม้อย่างเงี้ยว่ายังไง แต่บ้านผมเขาเรียกว่ากำแพงต้นไม้อะครับ <laughs> ถ้าเรียกผิดเรียกถูกก็บอกกันได้นะ นี่ครับนี่ครับแว่นตาอยู่ตรงนี้ อุ้ยกลายเป็นมีดเปื้อนเลือด เมื่อผู้เล่นเก็บแว่นตามาได้แล้ว ให้นำมันกลับไปให้แม็กซ์ แต่ในระหว่างทางที่กลับไปนั้น เราจะพบเข้ากับ ที่เราเห็นนั้นเป็นภาพหลอนของกระต่ายตัวหนึ่ง ที่จะโผล่ออกมาทำให้เราตกใจเล่นๆ ตอนนี้ผมชักไม่มั่นใจแล้วครับว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นเป็นภาพหลอนจริง หรือว่ามีอะไรเบื้องลึกเบื้องหลังในหมู่บ้านแห่งนี้หรือเปล่า ขอบคุณมากๆสำหรับความช่วยเหลือนะ ตอนนี้ฉันสามารถมองเห็นได้แล้วล่ะ ตอนนี้เราสามารถช่วยแม็กได้สำเร็จแล้วครับ เราไปดูชาวบ้านคนต่อไปเลยดีกว่า
แครอทของฉัน มันหายไปแล้ว เมื่อวันเก่ามันยังอยู่บนบอร์ดนี่อยู่เลย มันหายไปไหนได้ล่ะ
อ๋อ บอร์ดที่ว่าน่าจะหมายถึงบอร์ดอันนี้ฮะ
ในบอร์ดช่วยฉันตามหามันที
แน่นอนอยู่แล้วเบนนี่ เดี๋ยวพี่จะตามหาแครอทของน้องให้ แครอทของเบนนี่จะอยู่ทางหลังบ้านตรงนี้ครับ จะอยู่ตรงบริเวณถังขยะตรงนี้ นี่เลี้ยวซ้ายมาเจอปึ๊บเก็บได้เลย แต่ในตอนนั้นเอง ถังขยะข้างๆก็จะเปิดขึ้น ดูเหมือนว่าจะมีบางอย่างหลบซ่อนอยู่ภายในถังขยะนะฮะ ตอนนี้เราก็สามารถเอาแครอทไปคืนกับเบนนี่ได้แล้วนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะเอาแครอทมาแปะโชว์ทำไม
โอ้ขอบคุณมากๆนะ อันนี้เงิน
หลังจากที่เราช่วยเบนนี่ได้สำเร็จ เธอจะให้เหรียญเงินเรามาเหรียญหนึ่งฮะ ทีนี้เราก็ไปต่อกับคนต่อไปเลยดีกว่า
บ้านของฉันมันป่วยงะ
เอ๊ะบ้านมันป่วยได้ด้วยเหรอ
ฉันไม่มีเงินพอที่จะซื้อเค้กแครอทด้วยซ้ำนั่นจะทำให้มันรู้สึกดีขึ้น
เอาก็ไปทำงานสิพี่
ไม่มีเงินก็ไปทำงานสิครับนายช่วยไปหาเหรียญมาซื้อเค้กแครอทให้ฉันหน่อยได้ไหม
คือผมว่าคนนี้เขานิสัยค่อนข้างแปลกๆนะเราต้องไปทำงานแลกเงินมาแล้วเพื่อไปซื้อเค้กให้เขาอีกโอเคครับไม่เป็นไรทีนี้เราไปซื้อเค้กให้เขากันดีกว่าร้านที่ขายเค้กแครอทจะตั้งอยู่บริเวณด้านซ้ายของเมืองนะฮะโดยมันจะขายอยู่ในราคา1เหรียญ
ฉันเห็นนายมีเงิน1 บาทนี่อยากจะซื้อเค้กแครอทไหมล่ะ
เฮ้ยเมื่อกี้
เอานี่เค้กแครอทขอให้มีความสุข
ไอ้ตรงข้อความที่ตัดไปเมื่อกี้ผมเห็นคำว่ายาพิษนะเขาส่งยาพิษให้เราเหรอแต่ทิ้งความสงสัยไปก่อนตอนนี้ให้เรานำเค้กกลับไปให้โจครับ
นายทำได้ฉันจะเอาไปป้อนให้กับบ้านของฉันเดี๋ยวนี้แหละ
เฮ้ยบ้านเขากินเค้กได้จริงๆอะ
ต้องขอบคุณนายมากๆนะตอนนี้บ้านของฉันรู้สึกดีมากขึ้นแล้ว
ตอนแรกที่เขาบอกว่าบ้านเขาป่วยผมนึกว่าผมแปลผิดครับผมนึกว่ามันแปลว่าน่าเบื่อเอากลายเป็นว่าบ้านเขากินเค้กได้ด้วยในตอนนั้นเองผมสังเกตเห็นกระต่ายสีขาวด้านหลังจึงเดินไปหา แต่มันก็ได้ถูกกล่องหล่นใส่หัวทับตายไปเสียก่อนแล้วร่างของมันก็ได้หายไปต่อหน้าต่อตาเราผมเองก็เริ่มรู้สึกได้ว่าเมืองนี้มันมีสิ่งที่ไม่ชอบมาพากลซ่อนอยู่แต่ถึงยังไงเราก็ต้องช่วยชาวบ้านกันต่อไปครับและผมสนใจคนคนนี้มากทำไมเขาไปแปะอยู่บนนั้นได้ช่วยด้วยเขาชื่อแจ็คฮะแจ็คบอกช่วยด้วย
ฉันปีนขึ้นมาเพื่อเล่นสนุกบนเนี้ยนะแต่ฉันดันติดเนี่ยสิ ได้โปรดเอาบันไดมาช่วยฉันลงไปหน่อย
ได้เลยแจ็คถึงฉันจะไม่รู้ว่านายขึ้นไปทำอะไรก็เถอะบันไดจะอยู่ตรงนี้ฮะให้เราเก็บมาแล้วเอาไปช่วยแจ็คกันแจ็คฉันกำลังจะไปหานายฉันได้เอาบันไดที่หน้าตาเหมือนรั้วมาให้นายแล้ว
โอ้ขอบคุณมากๆฉันจะปีนลงไปเดี๋ยวนี้แหละ
ไม่เป็นไรแจ็คแต่คราวหลังอย่าขึ้นไปอีกล่ะ ไม่งั้นจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่เด็กๆนะ ตอนนี้เราก็สามารถช่วยแจ็คลงมาได้สำเร็จแล้วชาวบ้านคนต่อไปที่ผมอยากช่วยอยู่ด้านหลังหมู่บ้านฮะ
สวัสดีจ้า
คนนี้ชื่อเอวาครับ
ฉันกำลังจะทำสตูน่ะฉันเลยต้องการแครอท5 ลูกแต่ร้านค้ามันขายแครอทอย่างแพงเลยอีพวกโกงราคาน่าเลือด เธอช่วยไปหาแครอทมาสัก5 ลูกแล้วเอากลับมาให้ฉันหน่อยได้ไหม
เสียงแสบคอคือก่อนที่ผมจะไปเก็บแครอทให้เขานะครับผมอยากรู้ว่าร้านค้าตัวอะไรเมื่อกี้ คือผมอยากรู้ว่าร้านค้าเขาขายแครอทเท่าไหร่ผมปรากฏว่ามันขาย 12,345 บาทโอ้โหอย่างแพงเลยแล้วดูดิที่เหลือฟรีหมดซุปแครอทก็ฟรีมอฟฟินแครอท ลูกอมพายเค้กไอ้เค้กนี่บาทหนึ่งที่เราซื้อไปโอ้โหยังถูกแต่แครอทเฉยๆ 10,000 กว่าบาทบ้าไปแล้ว ทีนี้เราจะกลับไปเก็บแครอทให้กับเอวากันนะครับ โดยแครอทมันจะปักอยู่ตามพื้นในบริเวณทั่วทั้งป่านี้แหละฮะ ได้เลยสิเอวา เดี๋ยวฉันจะเก็บแครอทมาให้เธอทำสตูนะ ว่าแต่สตูอะไรอ่ะ หวังว่าจะเป็นสตูผักนะ เพราะฉันไม่ชอบกินเนื้อ โดยเฉพาะเนื้อกระต่าย กระต่ายตุ๋นต้มนึ่ง อันสุดท้ายฮะ ปุ๊บ เรียบร้อย ตอนนี้ให้เรากลับไปหาเอวาเพื่อส่งแครอททั้ง 5 ลูกไปให้เธอครับ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ ตอนนี้ฉันสามารถทำสตูได้แล้วล่ะ
เย้ ในที่สุดเอวาก็สามารถทำสตูได้แล้วครับ เรามาดูหน้าตาของสตูที่เธอทำกัน
ฮะ สตูแบบไหนเหรอ เธอไม่ต้องรู้หรอก มันไม่มีอะไรพิเศษ มันธรรมดามากๆๆๆๆ
ถ้าพูดแบบนี้แปลว่าสตูมันต้องไม่ธรรมดาแน่นอนฮะ ไหนไหนขอดูหน่อย ก็มีแค่แครอทก็ไม่เห็นมีอะไรเนี่ย ก็ธรรมดานี่ งั้นเราไปหาชาวบ้านคนต่อไปเลยดีกว่า อยู่ข้างๆนี่เองครับ ดูเหมือนว่าพืชของฉันมันจะไม่โตน่ะ ฉันไม่รู้ว่าทำไมแต่ฉันไม่ได้รดน้ำพวกมันเลย แต่ฉันคิดว่ามันก็ไม่ได้สำคัญเท่าไหร่ อ้าว ไม่รดน้ำก็ไม่โตดิฮะ ฉันว่าฉันน่าจะลองดูหน่อยนะ ฉันคิดว่าฉันเผลอทิ้งบัวรดน้ำไว้ในสวนสาธารณะตอนที่เล่นโยคะน่ะ ไหนช่วยไปเอามาให้ฉันหน่อยได้ไหม แน่นอนอยู่แล้วบ๊อบ เดี๋ยวฉันจะไปเอาบัวรดน้ำมาให้นายเอง โอเคครับ เดี๋ยวตอนนี้เราเดินทางไปเอาบัวรดน้ำที่สวนสาธารณะกัน โดยบัวรดน้ำจะตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ต้นนี้ครับ ให้เราเก็บขึ้นมา แล้วกลับไปหาบ๊อบกันเลยดีกว่า บ๊อบเราได้บัวรดน้ำมาแล้ว นายหามันเจอ ฉันจะเอาไปรดน้ำเดี๋ยวนี้แหละ โห แล้วก็รดใหญ่เลย น้ำพอมานั่นน่ะ ว้าว มันได้ผลด้วย ขอบคุณนายมากๆเลยนะ ทีนี้แครอทของบ๊อบก็โตแล้ว เราไปหาชาวบ้านคนต่อไปเลยดีกว่า
ทำไมถึงไม่มีใครมาซื้อของที่ร้านฉันเลยนะ
คนนี้ชื่อมาร์กาเร็ตครับ
โอ้ สวัสดี เธอมาที่นี่เพื่อช่วยฉันใช่ไหม ช่วยฉันเอาโปสเตอร์ทั้ง3อันไปแขวนไว้ทั่วเมือง ฉันหวังว่านั่นจะช่วยดึงดูดความสนใจของใครสักคนได้บ้างนะ
โอ้ ช่างเป็นความคิดที่ดีเหลือเกินมาร์กาเร็ต แปะโปสเตอร์คนจะได้เห็นมากขึ้น เป็นการตลาดอย่างหนึ่ง โอเคครับ ทีนี้เราก็เดินทางไปแปะโปสเตอร์ให้กับมาร์กาเร็ตกัน โปสเตอร์อันแรกจะแปะอยู่ตรงนี้ฮะ ตึ๊บ จากนั้นก็มุมตรงนู้นอีกอันนึง ข้างๆกับพี่ถือไม้กวาด ไอพี่ถือไม้กวาดนี่มีประเด็นกับเราอยู่นะ <laughs> และอันสุดท้ายจะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ ปึ๊บ จากนั้นเราก็วนกลับไปหามาร์กาเร็ตได้เลย อู้ ทุ่งแครอทสวยมากครับ มาร์กาเร็ตฉันทำเสร็จแล้ว
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะ มาดูกันว่าจะได้ลูกค้าไหม โอ้ดูนั่น มันได้ผล พวกเรามีลูกค้ารายแรกแล้ว
ฮะ มีลูกค้ามาแล้วเหรอ ไหนหันไปดูดิ อุ้ยถือมีดด้วย เฮ้ย เอ้า มีดหาย แล้วมายืนยิ้มทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น <laughs> โอเคครับ เราไปช่วยชาวเมืองคนสุดท้ายกันเลยดีกว่า สวัสดีแฮร์รี่ มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า
ช่วยฉันด้วยนะ ควันเต็มบ้านฉันไปหมดเลย
เอ้า เกิดอะไรขึ้นทำไมควันเต็มบ้านล่ะ นายจุดไฟเล่นในบ้านเหรอแฮร์รี่ อ๋อ บ้านหลังนั้น
ควันมันลอยลงมาในปล่องไฟของฉัน ฉันก็เลยเข้าไปข้างในไม่ได้นะ
เอ้า เฮ้ย เดี๋ยวก่อนนะ นั่นบ้านเบนนี่ไม่ใช่เหรอ ควันบ้านแกไปเข้าบ้านชาวบ้านเขาเนี่ย
ได้โปรดหาสาเหตุมันหน่อยแล้วก็หยุดมันที
เหตุผลเหรอ นู่นเลย เหตุผลน่ะนู่น มองไปนู่น นี่ คนนี้คือต้นเหตุ เบนนี่นางตัวดีทำให้เขาเดือดร้อนแล้วไม่รับผิดชอบอีก ตอนนี้ให้ผู้เล่นหาทางปีนขึ้นไปบนหลังคา เพื่อกดปุ่มหยุดการปล่อยควัน ไอตัวของกระผมนี่ก็ไม่เกี่ยวอะไรเลยต้องมากดปุ่มหยุดควันให้ โอเคครับ หยุดการปล่อยควันเรียบร้อยแล้ว ว่าแต่ควันมันบ้านเบนนี่นี่เขาทำอาชีพอะไรถึงปล่อยควันใส่บ้านในแฮร์รี่ได้เนี่ย เอาเฮ้ยมีคนโดนแทงแฮร์รี่ไม่ต้องมาขอบคุณ หันไปมีคนโดนแทงแฮร์รี่ ว้าวนายทำมันได้ทำอะไร โปรดเนื้อฮะโปรดมาพบฉันที่ปราสาทเพื่อรับรางวัล เมื่อกี้เขาเล่นคำว่า meet ที่แปลว่าเนื้อสด มาแทนคำว่า meet ที่แปลว่าพบเจอด้วยครับ ผมว่าเมืองนี้มันแปลกๆละทุกคนแกล้งทำเหมือนแบบไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ ส่วนเบนนี่ก็ไปปล่อยควันใส่บ้านเขาไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าอยู่ในประเทศไทยจะเป็นยังไง ส่วนตอนนี้เราก็ได้กลับมาพบกับพระราชากระต่ายเพื่อรับรางวัลแล้วล่ะครับ ขอแสดงความยินดีด้วย คุณได้ช่วยเมืองเอาไว้ แต่น่าเสียดายที่คุณจะไม่ได้จากไปไหน อ้าวเฮ้ยพระราชาทำไมพูดอย่างเงี้ย ไม่ใช่เรื่องน่าละอาย พวกเรารู้ คุณรู้ ไม่เจง ฉันไม่รู้อะไรเลย ความจริงที่อยู่เบื้องหลังในเมืองแห่งนี้ ก็ฉันบอกว่าไม่รู้ไง <laughs> ความอยากรู้อยากเห็นของแกกำลังสาปแช่งแกอยู่ ฮะ เราไปรู้อะไรตอนไหน เอ้า เฮ้ย กุดไหนโหเสียงอย่างหลอนอู้เอ้า เวลาจับเวลา เอ้า อะไรให้ทำอะไรอะวิ่งหนีเหรอ เอาไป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 หน้าที่ของผู้เล่นในตอนนี้ก็คือ ให้หาทางหนีออกไปจากเมืองแห่งนี้ไปให้ได้ แต่ไม่ว่าจะหาทางเท่าไหร่ เราก็จะไม่พบกับทางออก ว่าแล้วว่าพี่ไม้กวาดต้องมีประเด็นแล้วตรงนี้อะไร เอ้าอเล็กซ์ เอามีดไปแทงตุ๊กตาทำไมอะลูก แล้วนั่นแม็กก็โดนด้วย โดนมีดที่เราเจอในกำแพงต้นไม้ฮะ เอ้าโจ โจหัวหลุด โอ้โห เป็นอะไรเนี่ย นี่ไง นี่ไงเนี่ยกระต่ายที่เราโดนกล่องทับหัวนี่ครับ ตรงนั้นเหมือนมีใครสับอะไรอยู่ตรงกลาง เฮ้ย เฮ้ย เอวา เอวา เอากระต่ายมาทำสตูเนื้อ ว่าแล้วสตูมันเป็นเนื้อกระต่าย อีเบนนี่โดนแฮร์รี่แทงสนหน้ามัน เอ้าแจ็ค แจ็ค แจ็คหล่นมาตายแต่แรกแล้วครับเอานี่คนขาย พอขายโกงราคาแน่นอนสมควรโดน โหอะไรเนี่ย กองกระต่ายเต็มเลย ทั้งเมืองเลยปะเนี่ย โอ้ แล้วผมจะหาทางหนีได้จากที่ไหนเนี่ย โอ้ยในถังขยะนั้นมีตัวอะไรอยู่ด้วย เอาไปไม่ทันแล้วหมดเวลา เอา ตายเลยบอนี่ โดนเอวาจับมาทำสตูกระต่าย แต่ฉันไม่ใช่กระต่ายนะ เนื้อของฉันไม่อร่อยหรอก โอเค อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ คือตอนนี้เราไม่สามารถหนีออกไปจากเมืองดรีมวิวแห่งนี้ได้ เราก็เลยโดนจับมาทำต้มเล้งเลโก้อย่างที่เห็นนี่แหละ นี่ก็ถือว่าเป็น bad end นะครับ ต่อไปเรามาดูตอนจบแบบ good ending กันดีกว่า ในตอนจบแบบ Good Ending นั้น เราจะต้องทำภารกิจช่วยเหลือชาวบ้านให้ครบทุกคนเหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าเรายังไม่ต้องไปหาพระราชาในทันที แต่ให้เราหาทางเข้าไปยังพื้นที่ด้านหลังของบอร์ดประกาศภารกิจให้ได้ครับ จะเข้าทางไหนก็ได้ฮะ แต่ผมเลือกที่จะขึ้นมาข้างบนนี้ เมื่อเข้ามาแล้วจะพบเข้ากับกระต่ายตัวหนึ่งกำลังนั่งอยู่ แถมมีอักษรเขียนคำว่า help ที่เขียนด้วยเลือดไว้บริเวณด้านหลังนี้ด้วย กระต่ายตัวนี้เขาชื่อเจอรี่ครับ เขาจะโผล่ออกมานั่งตรงนี้เฉพาะตอนที่เราทำภารกิจครบหมดแล้วเท่านั้นนะ ถ้ามาก่อนหน้านี้จะไม่เจอ นี่เมืองแห่งนี้ไม่ใช่อย่างที่นายเห็น นายจะต้องรีบหนีไป อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นเหรอ ฉันไม่เห็นจะรู้เรื่องเลยอ่ะ ฉันไม่ค่อยมีเวลาพูดมากนัก เพราะฉันมั่นใจว่าพวกเขากำลังจับตาดูพวกเราอยู่ผ่านกล้อง อ๋อ ก็คือพระราชาของที่เนี่ยสามารถจับตาดูทุกอย่างได้ตลอดเวลา ฉันได้เตรียมเรือเหาะพร้อมออกไว้ที่ด้านหลัง เอาเจอรี่ ไม่ มาทำอะไรกันที่ข้างหลังนี่น่ะ พระราชาวาร์ปได้ ฉันอยู่ที่ปราสาทนะ รีบไปเดี๋ยวนี้เลย พระราชาวาร์ปได้คุณผู้ชม พระราชาเป็นดีโอ หยุดเวลามาแทงเฉยเลย ตอนนี้ก็ให้ผู้เล่นเดินทางไปที่ปราสาท แล้วบทพูดทุกอย่างก็จะเป็นเหมือนเดิมครับ เพียงแต่ว่าจากคำพูดสุดท้ายของเจอรี่ทำให้เรารู้ว่าที่เมืองแห่งนี้นั้นได้มีเรือเหาะเตรียมไว้อยู่ ซึ่งสถานที่ที่ว่านั้นก็คือด้านหลังในป่าครับ ให้เรารีบรุดหน้าเดินตรงไปขึ้นเรือ เพียงแค่นี้เราก็จะได้ตอนจบแบบ Good Ending แล้ว ในตอนจบแบบที่ 3 ไม่รู้ว่าเขามีชื่อเรียกกันหรือเปล่านะฮะ แต่ผมขอเรียกว่า Secret Ending ก็แล้วกัน ในตอนจบนี้เราไม่ต้องทำอะไรให้มากความเลยครับ ทันทีที่เราคุยกับพระราชาตอนต้นเกมเสร็จ แล้วตัวเกมได้ปล่อยให้เราเริ่มสำรวจเมืองนั้น เราจะเจอเข้ากับกระต่ายยิงกัน แล้วพี่ไม้กวาดก็จะเช็ดเลือดออกไป ให้เราเข้าไปคุยกับพี่กระต่ายไม้กวาดนั้นครับ เขาจะไม่ยอมคุยกับเราเลย ให้เรากดคุยไปเรื่อยๆจนสุดท้าย พี่เขาจะรำคาญและจะฆ่าเราในทันที พี่กระต่ายจ๋า รอบนี้ขอคุยด้วยหน่อย แกมองหาอะไรฮะ เปล่าพี่ผมไม่ได้มอง หยุดคุยกับฉันนะเฮ้ยขอคุยหน่อยเด้ อย่าดื้อสิขอคุยหน่อย เอ๊ะคุยกับผมเถอะนะ นิดนึง อีกครั้งเดียวนะ คุยมาหน่อย อย่าดื้อจิเอ๊ะขออีก คุยหน่อยนะ คุยเถอะนะ คิดถึง คิดถึงมากๆ คิดถึงที่สุด ผมอยากคุยกับพี่อะนะนะนะ แกชักเห็นมากไปแล้ว <laughs> พี่เขารำคาญยิงเราทิ้งเลยอ่ะคุณ <laughs> เหมือนผมได้ยินเสียงหัวใจนะ คือเรายังไม่ตายเหรอ เนี่ยอุ้ยเราโดนลาก เราโดนลาก โดนลากไปไหนอ่ะ โดนลากไปหาพระราชาแน่เลย หรือไม่ก็ไปหาเนี่ย เอวา ไปทำต้มเล้งเลโก้ User ตืดตืดตืดดาม่าทูเบิร์นได้ถูกจับกุมเรียบร้อยแล้ว Very good ฉันจะแจ้งให้ทราบอีกทีเมื่อเป้าหมายต่อไปของเรามาถึงสำหรับตอนนี้กำจัดหลักฐานทุกอย่างที่เกิดขึ้นซะ อ๋อ ผมเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งคือพี่ไม้กวาดอะเหมือนเขาเป็นนักฆ่าลับๆให้กับพระราชา คอยฆ่าคนตามสั่งพระราชาครับ แต่ก็มีหลายๆจุดที่ผมยังไม่ค่อยเข้าใจนะครับว่าทำไมพระราชาถึงต้องไล่ฆ่าคนในเมืองด้วย เขาต้องการรวบรวมความสุขไว้ที่ตัวเองคนเดียวอย่างนั้นเหรอ เรื่องนั้นผมเองก็ยังบอกไม่ได้เหมือนกันครับ เอาเป็นว่านี่คือตอนจบทั้ง 3 แบบของเกม Bunny Tale เป็นไงบ้างครับ ชอบกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆอย่างนี้ออกมาอีก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ บ๊ายบายฮะ